ครับอย่างที่เห็นไปใน animation ที่เปิดให้ดูเบื้องต้นตอนแรกนะครับ คราวนี้วันนี้เราจะมาทำเรื่องการทำก้อนหินหรือลูกบอลตะกั่วหรือวัตถุที่มีน้ำหนักตกลงไปในน้ำแล้วทำให้น้ำเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์กระเพื่อมไปชนขอบ ต่างๆ แล้วก็ กระเด้งออกมานะครับ อันนี้เมื่อเมื่อกี้เราดู animation ที่ render เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูในโมเดลกันว่าเอฟเฟกต์จะเป็นจะคล้ายๆกัน นะครับ ที่เวลาน้ำตกไปนะครับ แล้วกระแทกหินกระแทกน้ำนะครับ หินตกไปนะครับ กระแทกน้ำ น้ำเกิดเอฟเฟกต์การกระเพื่อมขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราสามารถควบคุมได้หมดนะครับ ทั้งแรงกระเพื่อมของน้ำทั้งวัตถุ แล้วก็ความเร็วของคลื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดูกันเลยครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ให้เรา คลิกที่ตอนแรกนะครับจะยังไม่มีเครื่องมือ reactor ตรงนี้โผล่ออกมานะครับ ให้คลิกขวาที่ตำแหน่งว่างๆของของตัว menu bar นะครับ แล้วติ๊กให้ reactor โผล่ขึ้นมานะครับ มันจะมี toolbar reactor โผล่มา ลากไปวางไว้ข้างบนนะครับ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากวางข้างบน ทีนี้เราจะสร้างน้ำนะครับ ไปที่ create water ครับ คลิกแล้วลากขึ้นมาเลยครับ พอลากขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ ไปที่ modify modify ในที่นี้เนี่ยให้เราให้เราปรับค่าไปที่ไซส์ห้าคูณห้าเมตรนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ใส่ค่าความละเอียดครับ subdiv เราจะเห็นบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น x y หรือ z นะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยน subdiv ของ x ให้เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ของ y ให้เป็น สองร้อย นะครับ คราวนี้ค่าของน้ำเนี่ย ผมจะเปลี่ยนให้น้ำเนี่ยที่ wave speed wave speed คือค่าความเร็วของน้ำที่เวลาวัตถุตกกระแทกแล้ววิ่งออกไปนะครับ ผมจะใส่ที่เมตรหนึ่งนะครับ mini ripple เนี่ยคือคือตำแหน่งคลื่นที่ต่ำที่สุดผมจะใส่ไปที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ max ripple เนี่ยผมจะใส่ไปที่ จุดหนึ่งห้านะครับ อันนี้คือค่ากระเพื่อมของคลื่นที่สูงที่สุดนะครับสำคัญอีกตัวหนึ่งครับ ค่า density ครับ ค่า density คือความหนาแน่นนะครับ แปลตรงตัวเพราะนั้นถ้าเราใช้ความหนาแน่นมากมันจะกลายเป็นพื้น แข็งๆนะครับ ต้องลดค่า density ลงให้มันกลายเป็นน้ำนะครับ เพราะนั้นผมจะใช้ที่จุดศูนย์สองห้านะครับ วาซิ วาซิ viscosity เนี่ยคือค่าความ ยืดหยุ่นของน้ำนะครับ เพราะนั้นผมจะใส่ไปแค่จุดศูนย์สองหนึ่งให้มันยืดหยุ่นมากหน่อยนะครับ คราวนี้เนี่ยให้เราไปสร้างลูกบอลขึ้นมาครับ ไปที่ create geometry นะครับ ไปที่ geometry geosphere นะครับ สร้างลูกบอลประมาณขนาดประมาณหนึ่งขึ้นมานะครับ ยกให้เขาสูงขึ้นกว่าน้ำนะครับ อันนี้เรามีวัตถุที่เป็น เป็นวัตถุเคลื่อนที่และวัตถุน้ำที่ตกกระทบนะครับ ให้เราไปคลิกที่ create rigid body นะครับ พอคลิกที่ create rigid body แล้วให้เคลื่อน rigid body ไปไกลๆนิดนึงนะครับ เราจะได้เลือกลูกบอลของเราได้ง่ายนะครับ ไปเลือกที่ลูกบอลครับ แล้วไปคลิกที่ open property editor ครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะสั่งให้ลูกบอลเรามีน้ำหนัก ผมจะใส่ลูกบอลให้มีของเราให้มีน้ำหนักที่ หมื่น นะครับ โอเค พอใส่ลูกบอลให้เรามีน้ำหนักที่ หมื่น แล้วเนี่ย เราจะมาลองดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นวิธีการ test ก็คือให้ไปคลิกที่ปุ่ม Preview Animation นะครับ จะมี box ของ Animation ที่รันโดย OpenGL คือการ์ดจอของเราเอง คลิกที่ Simulate แล้วกด Play นะครับ เห็นว่าลูกบอลตกลงไปในน้ำนะครับ <coughs> ตกลงไปแล้วครับ จมลงไปแล้วกระเพื่อมขึ้นมานะครับ มีการสั่นของคลื่นน้ำนะครับ ตกขอบข้างที่ ห้า เมตร แล้วก็กระเพื่อมออกมานะครับ ตรงนี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ยน้ำเรายังกระเพื่อมมากกระเพื่อมน้อยไปเนี่ย เราสามารถกลับมาที่ water ของเรานะครับ แล้วมา modify ได้อีกนะครับ ตรงนี้เราอาจจะลดค่า max ripple ให้เหลือสักจุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ mini ripple เนี่ยผมอาจจะใส่ให้ให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง หนึ่งห้า แล้วก็ใส่ max ripple ไปที่สองไปที่สามนะครับ เดี๋ยวลองมาดูลองลองมารันอีกทีนะครับ ที่ preview animation นะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยครับก็จะตกลงไปแล้วมีคลื่นน้ำกระแทกขึ้นมานะครับ อันนี้ผมลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ ผมจะขอกลับไปใช้ค่าเก่านะครับ ที่จุด ศูนย์แปด นะครับ กับจุดหนึ่งนะนะครับ โอเค แล้วลอง run animation simulate ทำมันดูอีกทีครับ อ่า อันนี้ก็จะได้น้ำหนักที่ค่อนข้างพอดีนะครับ ชนขอบข้าง โอเค เมื่อเราได้แอนิเมชันที่น่าพอใจแล้วก็ปิดไปเลยครับ ทีนี้เนี่ย ให้เราเราได้แอนิเมชันมาแล้ว ได้ water มาแล้ว เราต้อง run animation ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ plane ที่ที่เราจะมาใส่วัตถุให้เป็นน้ำเข้าไปนะครับ ไปคลิกที่ utility นะครับ ตอนนี้ utility ของ reactor เนี่ยใส่ค่า keyframe ไว้ที่ร้อยหนึ่งอาจจะออกจะสั้นไปนะครับ สามวิ เพราะนั้นผมจะใส่สักสาม length ที่ length นะครับ เปลี่ยนเป็น สามร้อย เฟรม ก็ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ กดโอเคออกมาครับ โอเค พอหลังจากที่เราเปลี่ยนค่าเฟรมแล้วเนี่ยให้มาเปลี่ยน end frame ที่ของ reactor ให้เป็น สามร้อยด้วยนะครับ ให้เท่ากัน แล้วคลิก create animation โปรแกรมจะคำนวณนะครับ Are you sure want to create an, an animation this action cannot be undone นะครับ ก็คือจะไม่สามารถหยุดได้นะครับ ถ้าชัวร์แล้วก็กดโอเคครับ โปรแกรมจะรันนะครับ โอเค พอโปรแกรมรันเสร็จแล้วก็ให้ปิด box ลงมานะครับ ลองกด play ดูครับ เราได้ก้อนหินที่ตกลงมาในน้ำนะครับ สังเกตที่ water นะครับ จะกระจายออกไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องสร้าง plane ที่เป็นโมเดลขึ้นมา เพราะนั้นให้ไปคลิกให้คลิกที่ water นะครับ เราไปที่คำสั่ง create นะครับ ไปที่ plane นะครับ ใส่ segment ไป ไปที่ create keyboard entry นะครับ ในช่องนี้ให้ใส่ segment รอไว้ก่อนนะครับ ผมจะใส่ segment ไว้ที่ แปดสิบ นะครับ กับคูณ แปดสิบ นะครับ ขนาดเดี๋ยวผมจะใส่ที่ keyboard entry ผมจะใส่ไปที่ ห้า เมตร คูณ ห้า เมตรนะครับ แล้วกด enter กด create นะครับ โอเค ตอนนี้เราสามารถร่าง plane ขนาด ห้า เมตรคูณ ห้า เมตร เท่ากับ water มาแล้ว แต่เราเราต้องคลิกให้ลิงก์สองอันนี้ทำงานด้วยกันก่อนนะครับ ลากเข้าออกมาครับ แล้วคลิกไปที่ blind to space warp นะครับ คลิกซ้ายที่ตัว plane นะครับ ลากไปทิ้งที่ water นะครับ โอเค เมื่อเราทำในขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราคลิกที่ plane ของเราอีกทีอีกครั้งหนึ่งแล้วคลิกคำสั่งที่ align นะครับ คลิก align to แล้วไปคลิกที่ตัว plane water นะครับ คลิก align x y z ครับ เขาจะได้กลับที่อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ แล้วไปที่ modify ครับ สังเกตว่าตอนนี้เราเลือกเลือกที่ plane หนึ่งอยู่ ให้เราเลือกให้โดน water นะครับ คลิกซ้ำไปที่จุดเดิมเนี่ยพอ water ขึ้นมาปุ๊บให้คลิกขวาแล้วก็ hide selection เข้าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมี animation ที่เป็นโมเดลขึ้นมาแล้ว กด play ดูครับ น้ำจะตกลงมานะครับ กระแทก plane กระเพื่อมออกไปนะครับ ชนขอบนะครับ แล้วก็กระเด้งกลับมานะครับ ค่าตรงน้ำเนี่ยเราสามารถปรับให้เขามี wave มากน้อยได้เนี่ย เราสามารถไปคลิกที่ plane water นะครับ ที่ที่ scale strength นะครับ เราสามารถเพิ่มค่าและลดค่าให้เขามีเอฟเฟกมากขึ้นหรือน้อยลงได้นะครับ โอเค ผมจะเพิ่มค่านิดนึงไปสัก สองจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ พอเขาตกมากระแทกน้ำนะครับ ปุ้ง แล้วก็กระแทกไปนะครับ มีการกระเพื่อมของน้ำนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เราก็สร้าง box ขึ้นมาใบหนึ่งนะครับ โอเค คลิกที่ plane เหมือนกัน แล้วใช้ keyboard entry นะครับ ใส่กว้างคูณยาวไปสัก ห้า เมตร คูณ ห้า เมตร แล้วก็ให้สูงสัก สาม เมตรนะครับ แล้วคลิก create ครับ เขาจะไปสร้างครับที่เดิมใช่ไหมครับ เราวางลงมาประมาณกลางๆ ให้เลื่อนที่ให้ต่ำลงมาหน่อยนะครับ ให้ประมาณน้ำอยู่ปิ่มๆ คลิกขวา convert to นะครับ edit poly ครับ คลิกที่ top แล้วก็ delete ทิ้งไปครับ ในขณะที่เรายังเลือกกล่องอยู่นะครับ ใส่ modify นะครับ แล้วหาคำว่า shell นะครับ แล้วก็ใส่ความหนากล่องไปครับ ถ้ากล่องมันตูดลึกไปเนี่ยให้ไปคลิกที่ vertex นะครับ ย้อนกลับมาแล้วไปเลือกที่ตูดข้างล่างนะครับ เราดึงเขาขึ้นไปทาง Z ครับ แล้วก็ shell เข้ามาอีกทีครับ เท่านี้เราก็จะได้ตัว แล้วลองรัน animation ดูอีกทีของสุดท้ายครับ ได้ก้อนหินตกลงไปในน้ำที่อยู่ในอ่างนะครับ ในที่นี้ผมแค่สร้างกระบะฐานขึ้นมาเลย แล้วเขาจะไปชนฐานกระแทกน้ำตกกลับเข้ามานะครับ อลองดูอีกทีนะครับ ขอบคุณที่รับตา เท่านี้เราก็จะได้ ตัว น้ำที่มีลูกหินตกไปกระแทกน้ำนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ยังไงท่านใดที่สนใจเรียน 3D กับผมตั้งแต่ เบื้องต้นยันจัดแสงเนี่ยก็สามารถ โทรมาสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ที่ตามรายละเอียดที่อยู่ข้างหลังหลังจากจบเพลงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคอร์สสอนติวเข้มข้นนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ท่านใดสนใจเรียนการจัดแสงเข้มข้นนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ หรืออีเมลมา ได้นะครับ ไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บ ยูทา ที ดี ดอท มัลติพลาย ดอท คอม นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ U T A S T D จุด multiply นะครับ M U T I P L Y ดอท คอม นะครับ แล้วก็ไปอ่านรายละเอียดการสนใจเรียนคอร์สไหนก็สามารถติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ